ทำงานเร็ว
งานเราทำได้ทุกเวลานะ
อืม
หยิบขึ้นมาก็ได้เลย
ตรงนี้เราเข้าที่อำเภอร้องกวาง นะครับ ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่ถึงแล้วเหรอครับอีกสิบเก้ากิโล นะครับ
ใช่ครับ
ไม่ถึงนะครับ ตรงนี้จะเป็นวัดนะครับวัดทางเหนือ
เจ็ด
สถานีตำรวจไผ่โทนนะครับตรงนี้ไผ่โทน ไผ่โทนนี่เป็นตำบล ใช่ไหมฮะหรือหมู่บ้านตำบล
ใช่ครับ
ตำบลไผ่โทนนะครับ
ตำบลไผ่โทน
มีสะพานลอยด้วยนะครับ
<laughs>
คิดว่ามีคนใช้ไหม
ไม่มีครับ ก็ไม่แน่นะอยู่ที่ตรงนั้นเป็น
ช่วงเวลา
ศูนย์ราชการพอดีนะครับ
อ๋อศูนย์ราชการคนมาเยอะ
คนอาจจะเยอะอยู่ แต่ถนนมันก็รถไม่ได้
ไม่ได้เยอะ
ไม่ได้เยอะนะ อาจจะ ไม่ค่อยได้ใช้ กินสตรอเบอรี่นะครับ
สตรอเบอรี่จากไร่วนิดา
สตรอเบอรี่
โอ้ มีสาวๆมาถ่ายรูปอยู่ด้วย นั่นคือสิ่งที่ดีนะครับ ถ้าเราได้จอดเมื่อครู่นี้
ต้องบอกโชเฟอร์เร็วๆแล้วฮะ เฟอร์ซิ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับช่วงนี้ หรือว่าถนนร้อยเอ็ด บ้านปางยาวนะครับตำบลไผ่โทนอำเภอร้องกวาง คลิปนี้ก็จะสิ้นสุดที่อำเภอร้องกวางนะครับซ้ายมือเป็นวัดนะครับ ให้ดูวัดทางภาคเหนือนี่พญานาคนะครับ สีทองก็มีสีเขียวก็มีนะครับ โอ้มีภูเขาสวยๆนะครับ
มันมีเสาขึ้นไปตั้งมัน เก่งนะมัน
ไฟฟ้าแรงสูง
ครับ
ถ้าเป็นรีสอร์ทก็เหมาะเลยนะ
อืม
ทางขึ้นวนๆขึ้นไปนะ
ใช่
เท่เลย ใช่ แล้วสิ ถึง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 
ขับรถกลางวันมันง่วง
จอดนอนนะ
แดดมันจ้า
หาร้านกาแฟมาเหมาะจอดนอนเนี่ย
ร้านกาแฟนะ เดี๋ยวนอนนอนแพร่สักคืน
ค่ำไหนนอนนั่น
<laughs> เอาไปนอนด้าน ไม่สนใจใคร
เฮ้ยเฮ้ย มาทางนี้จะหลุดเลนมา แถวแพร่นี่ก็จะมีร้านสตรอเบอรี่เยอะนะครับ ร้องกวาง ที่พักริมทางหนึ่งกิโลเมตร
อืมแน่นอนครับ
วางมาสด้าด้วยนะครับ บ้านแม่กระทิงนะครับตำบลไผ่โทนอยู่ตรงนี้ ยังอยู่ที่ตำบลไผ่โทนนะครับซ้ายมือก็ เป็นจุดพักรถนะครับ เมาไม่ขับโทรไม่ขับคาดเข็มขัด ที่พักริมทาง
หมอนเราก็มีอะไรก็มี
หมอนก็มี
นอนได้สบาย
แผ่นรองเล่นโยคะก็มี แผ่นรองออกกำลังกายนะครับ
สิบกิโลเมตรครับ
นี่ถนนหมายเลขศูนย์ วนไปเลขศูนย์เลยนะครับ โอ้แล้วก็จะโค้งงอขึ้นไปตรงนู้นนะครับเห็นไหม
นู่นนั่นเลขสามได้นะ
เลขสามใช่ไหม อ่า
นะ
ใกล้เคียงอยู่ ห้วยแห่นะฮะ
อืม
ข้ามคลองห้วยแห่มาใช้ความเร็วไม่เกินห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตรงนี้ กฎหมายกำหนดไว้เช่นนั้น แต่มีใครปฏิบัติตามหรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ
อืม ตรงนั้นน่าจะหินสไลด์ไหม
หินสไลด์ก็คือถ้าสไลด์ข้างหลังเนี่ยอาจจะฟาวได้นะครับ
อืม
จะได้ใบเหลือง
เข้าข้างหลังนะ
อ่าสไลด์ไง
เออเดินใบแดง
ถ้ายกขาสูงอาจจะเป็นใบแดงได้ แต่ถ้าสไลด์ข้างหน้าก็ไม่น่ามีปัญหานะครับถ้าโดนบอล
ไปอีกเรื่องนะครับตอนนี้
เอาละครับนี่ครับทางช่วงนี้ก็จะโค้งสวยทีเดียวนะครับถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่ง ก่อนเข้าอำเภอร้องกวาง
สวยแล้วตรงนี้
ตรงนี้เขาเลยนะครับ
เขาครึ่ง
นี่เขาครึ่งอยู่ใช่ไหม
ใช่
เขาครึ่งเราครึ่ง เป็น คนละครึ่ง นี่ฮะที่มาของโครงการคนละครึ่ง ที่กำลังฮอตฮิตอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่เคารพรักนะที่ร่วมกันใช้ออกมาใช้จ่ายในครั้งนี้นะโครงการคนละครึ่งของเราก็จะมีเฟสสองวันที่สิบหก ธันวาคมนี้นะ ก็เพิ่มอีกห้าล้านสิทธิ์ สำหรับคนที่เคยได้อยู่แล้วก็จะเพิ่มอีกห้าร้อยบาทก็ให้ใช้ในที่จำเป็นอย่าไปซื้อเหล้านะ
ซื้อไม่ได้อยู่แล้ว
บางคน ซื้อเหล้ากินอะไรกินไม่ได้นะ ก็ต้อง ขอความร่วมมือจากร้านค้านะร้านขายถ้าใครไม่ซื้อเหล้าก็ต้องไม่ขายเขานะครับ การนี้นั้นอยากให้ประชาชนไปจับจ่ายในการ ดำรงชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็น ซื้ออาหารนะครับน้ำมันพืชปลาข้าวสาร นะ สิ่งที่มีประโยชน์กับชีวิตจริงๆ
อันนี้เอาลงเลยเอาโหดจริง
กาแฟไหม
อืม ต้องกินแล้ว ซัดเลยซัดตลอดทาง
เช้ากาแฟเช้า ขมน่าดูเลยเอสเปรสโซ่
<laughs> ถือว่าป๋าไม่ ถ้ำผานางคอยไหม
ถ้ำผานางคอยก็น่าจะเข้าไปไม่
อืม
ไม่แวะเที่ยวแล้วนะครับ จะไปแล้วผานางคอยนี่คือว่ามาคอยแฟนเลยเมื่อก่อน นัดกัน
มานั่งนอนกัน
เออจะไปที่บ้านไม่ได้พ่อแม่ว่าก่อนนะ ยังไม่อยากให้นั่นไง ก็เลยมาคอยที่นี่ผานางคอย
เราก็ไปผาชูนะ
อ่า
กลัวเจอก็เลยไม่ไปไปผาชู
ใช่
ข้ามจังหวัดไปเลย
แต่ว่าผู้ชายไม่มาไงก็เลยไปหานู่นหาชู้ที่นู่น
<laughs>
ที่นาน้อยก็เลยเป็นถ้ำผาชูนะครับ
ถึงแล้วร้านคูม่า
โคม่า
คืออะไรคูม่า
โคม่าก็กาแฟถ่ายรูปถ่ายอะไร
อืมไม่สนเนาะ
โอเคครับ แค่นี้ก่อนนะครับขึ้นเขาครึ่งแล้วก็ลงเขาครึ่งแล้วนะครับ สวัสดีครับผม